คุณคือผู้โชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ ยินดีด้วย คุณคือผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ จะมีใคร เอ๊ะ บ้างไหม ว่าข้อความที่ถูกส่งมาว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล แท้จริงแล้วเราโชคดีจริงๆ หรือโชคร้ายกันแน่ กลโกงมิจฉาชีพในรูปแบบนี้จะสร้างความหวังให้เรา หลอกเราว่าได้รางวัลใหญ่ได้เงินก้อนโต แต่อยากให้เอะใจสักนิดว่าของฟรีนั้นไม่มีในโลก แก๊งมิจฉาชีพจะเริ่มจากการหว่านแห ล่อซื้อ โดยการแจกรางวัลใหญ่ให้กับคุณที่เป็นผู้โชคดี ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งอีเมลที่ใช้ชื่อเหมือนกับธนาคารเป็นผู้ส่ง หรือ SMS ที่หลอกว่าเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หรือส่งมาจากเพื่อนในไลน์กลุ่ม แต่ที่ฮอตฮิตก็คงจะเป็นการสร้างเพจปลอม หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่หน้าตาเหมือนบริษัทใหญ่ หรือสถาบันการเงินชั้นนำ หลอกว่าจัดกิจกรรมคืนกำไรให้ลูกค้า ชวนเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ เมื่อเหยื่อหลงเชื่อกดลิงก์เข้ามา มิจฉาชีพจะสร้างเว็บไซต์ปลอมให้ใส่ข้อมูล แกล้งทำเป็นถามข้อมูลทั่วไปให้เหยื่อตายใจ เช่น เคยใช้โทรศัพท์รุ่นนี้มาก่อนหรือไม่ จากนั้นก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล รวมถึงข้อมูลบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขหลังบัตรประชาชน และข้อมูลบัญชีธนาคาร โดยอ้างว่าเป็นข้อมูลจำเป็นที่ต้องใส่ให้ครบสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล หากเหยื่อมีท่าทีว่าจะชั่งใจหรือใช้เวลาคิด มิจฉาชีพจะกดดันด้วยเวลาที่จำกัด และจำนวนผู้โชคดีที่ได้รับสิทธิ์ จากนั้นมิจฉาชีพจะบอกให้เหยื่อโอนเงินจ่ายค่าภาษี หรือค่าธรรมเนียม อ้างว่าเป็นขั้นตอนตามกฎหมาย หรือขั้นตอนของบริษัทจึงจะสามารถส่งของรางวัลไปให้ได้ และเมื่อเหยื่อหลงโอนเงินให้ เพจก็จะเงียบหาย ไม่ส่งของรางวัลมาให้ และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย แต่บางครั้งกลลวงของมิจฉาชีพยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อเหยื่อไปโวยวายที่หน้าเพจ มิจฉาชีพจะสวมรอยรับบทผู้เสียหาย ส่งลิงก์ไลน์ปลอมของบริษัท หรือสถาบันการเงินที่โดนแอบอ้าง หลอกว่าจะช่วยเหลือ และถ้าเหยื่อหลงเชื่อแอดไลน์เข้าไป มิจฉาชีพจะหลอกขอข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลทางการเงิน เพื่อนำไปใช้กระทำการทุจริตต่อไป มิจฉาชีพมักจะเปลี่ยนกลลวงเพื่อหลอกเงินในบัญชีด้วยวิธีที่หลากหลาย บางครั้งก็มาแบบแผนซ้อนแผนกันเลยทีเดียว ดังนั้นหากไม่อยากโดนหลอกให้เป็นผู้โชคดีที่โชคร้าย จะต้องเอ๊ะ แล้วไม่โอน หากมีกติกาที่ต้องโอนเงินก่อนได้รับรางวัล อย่าเชื่อว่าโชคดีอาจเสียทีมิจฉาชีพได้โดยง่าย ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินให้แก่ผู้อื่นโดยเด็ดขาด หรือโทร 1212 ETDA หากต้องการความช่วยเหลือ มีข้อสงสัย หรือประสบปัญหาธุรกรรมออนไลน์ 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ พร้อมรับเรื่องร้องเรียนตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้รับความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม